สวัสดีค่ะ แพทเพชรินค่ะ หรือชื่อในวงการเรียกว่า Pat Chan ค่ะ วันนี้แพทมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะคะ มาเป็นวิทยากรสอนถ่ายภาพค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือว่าคลาสสอนถ่ายภาพด้วยมือถือค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ๆน้องๆ ทุกๆท่านที่มาในวันนี้แพทต้องขอขอบคุณนะคะที่เสียสละวันหยุด
วันนี้ก็มากับลูกสาวนะครับ ก็ตั้งใจที่จะ เรียนรู้เรื่องของการถ่ายภาพ
เทคนิคพื้นฐานเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราเรียนรู้แล้ว แต่ถ้าเราได้เรียนรู้ในสิ่งที่ advance กว่านี้ก็จะยิ่งเพิ่มพัฒนาการของเราในการถ่ายรูปได้ดีขึ้นค่ะ
รู้จักเทคนิคการใช้ ใช้แสงใช้องค์ประกอบของภาพจัดองค์ประกอบของภาพครับผม
ก็สามารถจัดองค์ประกอบได้ดีขึ้น ดูเรื่องของแสงได้ดีขึ้นค่ะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะถ่ายภาพให้สวยถ่ายภาพให้ดี อยากจะให้มองไปภาพพวกนี้ว่าภาพพวกนี้ทำไมมันถึงสวย
เรื่องใกล้ตัวมากๆคือมือถือกับกับเราเนี่ยมันคือไปคู่กันอยู่แล้ว ถ้าเรารู้เทคนิคตรงเนี้ยที่มาเรียนในวันนี้มันช่วยให้ภาพเรามัน มันสวยขึ้นได้แบบ แบบทันตาครับ เทคนิคง่ายๆเลยนะครับที่เรียนวันนี้
อยากจะชักชวนนะคะให้ทุกคนเนี่ยนะคะสนใจมาเรียนคลาสถ่ายรูปกันนะคะ